เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ ก็ได้ข่าววงการมวยนะครับว่าเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดี เจ้าของค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ คืนสิทธิ์ให้นักมวยคนหนึ่งก็คือเพชรมรกตนะครับ ซึ่งก็เท่ากับว่านักเพชรมรกตนี่เป็นนักมวยอิสระแล้วนะครับ เห็นว่าเจ้าตัวจะไปอยู่ค่ายเก่า คนที่เคยดูแลเขาก่อนจะมาอยู่กับเสี่ยโบ๊ทนะครับ คือเสี่ยออสพิบูลนะครับ เป็นค่ายมวยอยู่จังหวัดอุบล และต่อไปก็จะกลับไปซ้อมที่นี่นะครับ แต่ผมดูแล้วว่าการแยกทางครั้งนี้น่าจะไม่น่ามีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าเสี่ยโบ๊ทนี่เป็นคนที่รักนักมวยทุกคนในค่ายนะครับ จึงทำให้ต่อไปเพชรมรกตจะใช้สีเสื้อบังมัดคลองตันนะครับ พอมีข่าวออกมาแบบนี้ก็ไม่พ้นประเด็นที่ว่าเพชรมรกตจะกลับมาชกรายการวันไหม ก็เรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าพอนักมวยเป็นอิสระแล้วมัน มันไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่ไม่มีนะครับ เพราะว่าเสี่ยโบ๊ทนี่แกเป็น เป็นคนที่อยากเห็นนักมวยในค่ายได้ดิบได้ดีทุกคนนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ก็รอติดตามกันต่อไปครับ